สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาทวันนี้ จะมาเอากบกบผิวนะฮะกบผิวเก้านิ้วตัวนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะฮะเป็นเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดกบผิวเก้านิ้ว ใช้ไปขนาดหนึ่งนิ้วหกขุนนะฮะตัวรางทำจากไม้ประดู่ทั้งตัวนะฮะยกเว้นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้แก่นมะขามนะฮะ ตัวนี้เป็นกบผิวนะฮะเป็นกบผิวซึ่งตัวนี้จะทำแตกต่างจากทุกตัวที่ได้สร้างมาก็คือจะ ทำให้กินไม้ได้ดีขึ้นนะฮะได้ดีขึ้นแล้วก็กินไม้ได้เบาแรงขึ้นนะฮะตัวนี้เป็นกบผิวนะกบผิวไทยเป็นโมเดลโมเดลไทยนะโมเดลไทยมีทั้งหมดสามเบอร์ก็คือเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้านะตัวนี้เป็นเบอร์เจ็ด เดี๋ยวอันนี้ผมปรับให้กินน้อยนะปรับให้กินน้อยตัวนี้มันเป็นมันใส่ย้อนเสี้ยนนะเสี้ยนมันจะมันจะแทงมาทางนี้ ผมจะไม่ใส่ตามเสี้ยนนะผมจะใส่ย้อนเสี้ยน หรือว่าเขาจะเก็บได้ดีไหมนะฮะอันนี้ก็คือผิวนะกินน้อยๆฟังเสียงนะฮะ ที่ไม่กินก็เพราะว่ามันมีอะไรไปติดเนี่ยเห็นไหมมีมีไปติด ตัวนี้มาทำการรีวิวให้ดูนะฮะ รีวิวหรือว่าทดสอบนะฮะทดสอบอ่าได้หมด แล้วก็อันนี้ผมทาเทียนนะเทียนก้อนใหญ่ผมไม่รู้เอาไว้ไว้ไว้ไหนแล้ว เรามากินดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดูขี้เขานะฮะ สาเหตุที่กินไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะว่า ใบเขาจะคมไปที่ที่เพราะว่าผม ผมกินไม้เอ่อ กินไม้ที่มันไม่ได้เรียบแบบนี้นะผมกินแล้วไม้มันก็ไม่สม่ำเสมอมันก็คมมันก็สึกไปตามกาลนะฮะ เดี๋ยวปรับอีกนิดหน่อย ใบกิน กินซ้ายนิดเดียว ในการจับนะฮะก็จับประมาณนี้เลยนะ จับประมาณนี้นะ ด้านซ้ายคม คมลึกไป เขาก็จะกินกินประมาณนี้นะฮะอารมณ์กบผิวนะ ซึ่งกินไม่เหมือนกับกบล้างนะ กบล้างก็ชื่อกบล้างนะครับกินชิบหายไว้วอดหมดแต่กบผิวเขาก็จะกินน้อยๆ อันนี้ยังไม่ได้น้อยที่สุดนะฮะถ้าเป็นน้อยที่สุดมันจะต้องเป็นออกขุยๆเลยนะฮะ อันนี้คือจังหวะไม่เท่ากันปรับคมเท่ากันแต่จังหวะการกินไม่เท่ากันตัวนี้จะกินลึกกว่านิดนึงตัวนี้จะกินบางลงมากว่านะฮะ ก็ ถ้าต้องการที่จะให้กินมากก็เคาะนี่นะ พยายามเคาะตรงกลางนะฮะอย่าเคาะด้านใดด้านหนึ่งถ้าเคาะด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะลงด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะกินลึกไหม หนักขึ้นอยู่นะฮะ คือ ในกล้องอาจจะอาจจะไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ใส่ด้วย จะปรับให้กินลึกอีกนิดนึง แต่ก็ด้วยความที่ว่าใบมันก็ไม่ค่อยคมแล้วแหละ ทดสอบมา โอ้โห นี่ฮะ เปิดเดียวแต่ว่าก็กินไม่ค่อยเต็มหน้านะเพราะว่า ใบผมทำการแต่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมตรงมุมเห็นไหม ตรงมุมขวาซ้าย ทำการลบแล้วเพื่อไม่ให้มันจิกขอบของเพื่อไม่ให้มันจิกลงเป็นร่องนะฮะ อันนี้ผิวนะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้มีฝาประกับเหล็กด้วยนะฮะฝาประกับเหล็กแต่ผมจะปรับให้ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นิดนึงนะในภาพน่าจะไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันมืด ผมไม่ได้ปรับให้ชิดนะเหมือนกบไม่ได้ปรับให้ชิด ถามว่าไม่ใส่ฝาประกับเหล็กได้ไหมก็ไม่ใส่ก็ได้ฮะแต่คุณต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ พอดีผมเซตไปเป็นชุดแบบนี้แล้วนะฮะ ตรงนี้เขาจะมีการย้อนเสี้ยงค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะฮะ นะฮะ ใส่ไปด้วยก็จับระนาบไปด้วยนะฮะ แล้วก็เทียน เทียนจะช่วยให้ไม้กับไม้ดูดกันได้ดีนะฮะ ส่วนในการใส่ถ้าหากว่าไม่มีผู้แนะนำก็คนที่ คนที่ใส่ไม้แรกเริ่มก็ จะทำยากนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันต้อง รู้จักการจับไม่พอมันต้องรู้จักว่าเราจะต้องเอาแรงไปในส่วนไหน ในบางครั้งนี่ดูจากผ่านคลิป ดูจากผ่านคลิปมันก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าที่ควรนะฮะหรืออาจจะไม่ได้ช่วยเลยนะฮะเราแค่รู้แต่ว่าเราทำไม่ได้ ฉะนั้นการเรียนกับผู้ที่เขามีความรู้ไม่ใช่ประสบการณ์มากก็ได้แต่ผู้มีความรู้ คือเขาจะแนะนำได้ถูกต้องและชัดเจนกว่านะฮะ ในการจับ คือเราต้องกดกดตรงนี้ กดตรงนี้นะฮะกดกดกดตรงตูดตรงตูดนี่นะตรงตูดกบอยู่ตรงนี้นะไม่รู้ในกล้องเห็นไหม กดตรงนี้ถ้าถ้าใส่กบไทยแล้วก็มือก็เงี่ยงมาแบบนี้กำมาแบบนี้แล้วก็นิ้วชี้ก็ประมาณนี้หรือไม่ไม่ใช้นิ้วชี้ก็ได้แต่ถ้าใช้นิ้วชี้มันจะช่วยให้การใส่ไม้นี่ ตรงขึ้นไปอีกนะฮะในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเอ่อมันเหมือนกับการกำหนดแนวเส้นให้สายตาและก็นิ้วชี้เรานะฮะ อย่างนี้ฮะ ทีนี้ในการในการผ่อนแรงเราต้องเอ่อ จะว่ายังไงล่ะ เราต้องใช้แรงให้มันอยู่ตรงระหว่างตรงเนี้ย เห็นไหมตรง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 ที่ที่ขี้เขาออกมาเนี่ย แล้วก็ข้อศอกข้อศอกกับข้อศอกกับข้อมือนะ ต้องสัมพันธ์กันนะฮะ ประมาณนี้นะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ช้าๆผมก็ใส่ช้าไม่ค่อยเป็นด้วย ปกติก็ใช้แรงค่าอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เนี่ยถ้าใส่ถ้าเราใส่ช้าไหมมันจะมามันจะมาจบอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะมีไม้เผยอขึ้นมาเพราะฉะนั้น เราออกแรงไปให้มันให้มันสุดแขนศอกฮะเวลาเวลาดันไปให้มันประมาณเนี้ยให้ให้มันตึงให้มันตรง จะดีกว่านะฮะ เนี่ยฮะ ส่วนการยืนก็ให้ยืนในลักษณะแบบนี้นะฮะขาซ้าย อยู่ด้านนี้ขาขวาอยู่ด้านนี้นะฮะ หรือขาขวาอยู่ด้านนี้หรือด้านซ้ายอยู่ด้านนี้ก็ได้แต่ให้ยืนในลักษณะแบบนี้มันจะใส่ไม้ได้ดีกว่าแล้วก็โน้มตัวลงนิดนึง ประมาณนี้นะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ดึงกล้องออกให้ดูนะ แต่ตอนนี้ผมใช้ขาซ้ายนะฮะ ขาซ้ายไม่รู้ในกล้องเห็นไหมไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ขาซ้ายยื่นออกมานะฮะ แล้วก็แขนซ้ายก็ต้องนำแขนขวานะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ขี้ก็น่าจะเยอะอยู่แล้วแหละ เขาก็จะกินไปประมาณนี้นะ ใส่ไม้เล็กๆแบบนี้ใส่ง่ายฮะ แต่การใส่ไม้หน้าใหญ่แบบนี้ อย่างพื้นท็อป ที่เป็นงานพรีเมียมหรือว่างานที่เป็นงานเอ่อ แจ่มแมวเนี่ย จะผมหาไม้ไม่เจอ <laughs> จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรนะตรงนี้มันใส่ง่ายนะใส่ใส่แบบนี้ใส่ง่ายใส่ไม้หน้าเล็กๆนี่ใส่ง่าย แต่ใส่ไม้หน้าที่มันใหญ่ใหญ่ขึ้นนะฮะ ไม้หน้าใหญ่ขึ้นเราต้องใช้เอ่อ เราต้องใช้ฟุตเหล็กนี่นะฮะ หรือว่าอันนี้คือถ้าใครไม่มีก็ต้องใช้ฟุตเหล็ก แต่ว่าถ้าใครมีไม้เอ่อเล็งระนาบหรือว่าไม้บรรทัด ผมจะใช้ประมาณนี้นะฮะ มันก็ไม่ค่อยดีหรอกผมเอาไม้เศษมาทำ ก็ หลักๆก็คือเราต้องการให้ ให้ด้านด้านด้านทั้งสองด้านเนี่ย มันได้ระนาบ ระนาบ ได้ระนาบราบเรียบทั้ง ทั้งด้านซ้ายด้านขวาและด้านแนวตั้งและแนวนอน คือได้ทั้งสี่ด้านหรือได้ทั้งแปดด้านก็ได้ ก็คือเอาไว้สำหรับจับแบบนี้นะฮะ จับ ถ้าเราจับดูเห็นไหมมันมันยังมีอยู่นะ มันยังมีอยู่มันยังมีช่องอยู่ ถ้ามันยังมีช่องอยู่แสดงว่า ไม้มันยังไม่ได้ระนาบเท่าที่ควรถามว่าไม่ได้ มันจะดีไหมมันก็แล้วแต่เนื้องานนะว่าคุณจะเอาไปทำงานอะไร ก็เราก็จับ ประมาณนี้นะ จับหัวตัวหนึ่งจับท้ายตัวหนึ่งก็ได้ถ้าหาระนาบ แต่ถ้าเราเอาแค่ว่าไม่ต้องการให้มันเป็นร่อง เราก็นี่เลยฮะจับดูตรงไหนเราก็ส่องดูนะฮะมันจะมีแสงลอดผ่านทีนี้เมื่อมันมีแสงลอดผ่านเนี่ย คุณก็ต้องไปเก็บตรงที่มันเป็นเนินนะฮะไปเก็บตรงที่มันเป็นเนิน ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำขึ้นเองเป็นไม้เหลือไม้เศษ หรือว่าใช้บรรทัดตัวนี้ก็ได้ใช้ฟุตเหล็กตัวนี้ก็ได้จับอย่างนี้นะฮะ แต่ฟุตเหล็กนี่ไม่ควรที่จะเอาไปงอเอาไปอะไรนะฮะควรที่จะถ้ามีฟุตเหล็กหนาๆก็เอาแจ่มเลยฮะตัวนี้มันมันบางเป็นฟุตเหล็กทั่วไป นี่ฮะ ไม่รู้เห็นไหม จับดู แล้วก็ส่องดูแสงให้มันที่มันลอดเข้ามานะถ้าจะเอาชัวร์ก็ส่องจากแสงตะวันให้แสงมันให้แสงมันสาดเข้ามาด้านนี้นะฮะเราก็เราก็อยู่ด้านนี้ให้แสงมันสาดเข้ามาเมื่อแสงมันสาดเข้ามาเราก็จะได้รู้ว่าตรงไหนมันมีตรงไหนมันไม่มีในกล้องมันมองไม่เห็นน่าเสียดายจัง ก็ถ้าเอาแบบเนียบๆเลยนะฮะก็จะประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเอาพอใช้ได้ เอาแบบ เอ่อไม่ต้องละเอียดมากไม่ต้องลงลึกมากแล้วก็ใส่แล้วก็ลูบดูฮะ เราก็จะได้ความรู้สึกว่าตรงนี้มันมันมันเป็นเนินตรงนี้มันเป็นร่องเราก็เก็บตรงที่มันเป็นเนินออกนะฮะเก็บตรงที่มันเป็นเนินเราก็ส่องเราก็ลูบดูนะฮะไม่ใช่ส่องโทษทีพูดผิดถ้าเราไม่ต้องการนานที่เนี้ยบที่สุดเราก็ใช้มือลูบดู ลูบแบบนี้ก็ได้ เมื่อลูบแบบนี้เสร็จแล้วเราจะรู้ว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำเราตรงนี้นี่ผมจับได้สามที่ก็คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะเป็นไม้ประดู่ ประดู่แดง ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่สนใจนะฮะกบนะฮะผมไม่ใส่เหล็กตรงนี้ให้นะ ผมจะใส่แค่ไม้นะฮะถ้าใครต้องการที่เป็นเป็นแบบเหล็กหรือว่าเป็นแบบโลหะใดๆก็ช่าง ก็มีอาจารย์ท่านอื่นท่านทำไว้อยู่แล้วนะฮะเยอะแยะนะฮะ แล้วก็ผมเจาะแค่ไม้ประดู่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะเจาะแค่ไม้ประดู่นะฮะไม่เจาะไม้ชนิดอื่น ไม่ใช่ไม่เจาะก็ทีพูดผิดก็ยังไม่มีโปรเจกต์ที่จะเจาะไม้ชนิดอื่นนะฮะ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะเป็นกบผิวเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าส่วนใครสนใจก็ สามารถสอบถามมันเข้ามาก่อนได้ว่าเบอร์เจ็ดมันมีกี่นิ้วเบอร์แปดมีกี่นิ้วเบอร์เก้ามีกี่นิ้วบ้างนะฮะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเบอร์เจ็ดจะเอากบล้างหรือกบผิวหรือว่าเอาทั้งกบล้างและกบผิวก็ได้ ประมาณนี้นะฮะเบอร์ไหนก็ก็ได้เหมือนกัน ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์นะฮะหรือว่ากดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้นะฮะคนไม่เต็มบาทนะฮะ มีสาระใหม่ๆมานำเสนอนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม